อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมารีวิวนะครับการติดตั้ง หลอดไฟหน้านะครับผม แบบ LED นะครับตัวนี้นะครับ อ้าวไหนอ่ะ
อยู่นี่ครับ
อ่าหาไม่เจอนี่นะครับแบบนี้นะครับ นี่ แบบนี้นะครับก็มีน้องๆนะครับทักเข้ามานะครับบอกว่าพี่ ต่อไฟแบบนี้ให้ดูหน่อยนะครับเพราะว่าหลอดไฟ LED พวกนี้นะครับ เราติดตั้งแล้วนะครับมันจะยังไม่ได้เลยนะครับนอกจากเราจะต้องต่อแบบ ระบบ ดี ซี นะครับคือ ต่อไฟนะครับสายไฟนะครับมาจากแบตเตอรี่นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับอ่ะตามถอดมา อ่ะผมสาธิตกับรถของช่างทีนนะฮะ สาธิตนะครับวิธีการต่อนะครับแล้วผมก็จะใส่เลยนะครับ
เขาก็อยากขออีกแล้วครับ
คอยดูนะครับไม่รู้ว่าจะใส่ตัวไหนนะครับทดสอบดูนะฮะ อ่ะ พอดีนะครับรถช่างทีนคันนี้ก็เป็นหลอดธรรมดาทั่วไปนะครับ ก็มีน้องๆนะครับทักเข้ามาหลายคนนะครับบอกว่าพี่ อยากให้พี่รีวิวนะครับการติดตั้ง หลอดไฟหน้า LED นะครับ ให้ละเอียดยิบเลยนะครับแล้วก็สอนวิธีการต่อให้ด้วยนะครับ อ่าวันนี้นะครับว่างนะครับเนื่องจากว่า วันนี้เป็นวันพุธนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับฝนตกนะครับ วันนี้ก็ค่อนข้างเงียบนิดหนึ่งนะครับเนื่องจากว่า ช่วงเช้างานเยอะนะครับช่วงสายๆก็เงียบนะครับผม ฝนก็กำลังจะมาอีกระลอกหนึ่งแล้วนะครับ อ่ะ ไม่เป็นไรหน้านี้หน้าฝนนะครับก็ดีใจด้วยกับชาวไร่ชาวนานะฮะ หลังจากที่ฝนทิ้งช่วงห่างไป เกือบเดือนนะฮะ อ่าถอดแต่ตัวนี้มาพอเนาะเออไม่ต้องถอดหน้ากาก อ่าถอดมาเลยนะครับ ตัวนี้เป็นเวฟร้อยสิบไอปีสองพันสิบสี่นะครับ เป็น body ของสองพันสิบสี่นะครับแต่รถตัวนี้นะครับช่างทีนซื้อตอน ปีสองพัน สิบหกนะครับสิบหก สิบเจ็ด สิบแปดนะฮะผม อ่าปึ๊บ อ่าทีนี้ อ่าเดี๋ยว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 ตาลอ่าตาลแกะนี่ออกมาแกะหลอดไฟออกมาก่อนเออ อ่า อ่าทีนี้ตาลลองใส่หลอด อันนี้ดูอ่าเออเอาตัวนี้แกะดีๆอ่าหลอดตัวนี้ผมเคยสาธิตให้ดูแล้วนะครับ อ่า หลอดตัวนี้นะครับผมเคยสาธิตเกี่ยวกับความสว่างนะครับเคยทดทดสอบทดลองให้ดูแล้วนะครับเกี่ยวกับความสว่าง อ่ะใส่เข้าเลย อ่ะทีนี้ลองสตาร์ทดู อ่ะ อ่ะทีนี้ลองปิดดู อ่ะทีนี้ แกะออกมา แกะนี่ออกมาแกะหลอดออกมา อ่า อ่าทีนี้ลองเอาตัวนี้เข้าไปดูครับ อ่า นี่เสียบไปเลยครับไม่ต้องแกะอ่า เสียบไปไว้เลยไม่ต้องแกะ อ่า อืม อ่าเอาลองตัวนี้มั่ง ฮึบ อืมอ้าว อ่า อ่ะ อันนี้ไม่ใช่สาม step เนาะ นี่สูงต่ำ อ่า ที่น้องๆเห็นกันตัวนี้นะครับ มันเป็นไฟมาจากเครื่องยนต์นะครับ มันเป็นไฟมาจากเครื่องยนต์นะครับ หนึ่งไฟจะไม่ค่อยสว่างนะครับเนื่องจากกระแสไฟทางเครื่องยนต์นะครับมัน มันมันมันต่ำนะครับมันไม่ balance นะครับนี่นะครับผม นี่มันไม่ balance นะครับและเราใช้ไป อีกสักสักระยะหนึ่งนะครับประมาณสัก ระยะหนึ่งนะครับหลอดไฟมันจะขาดนะครับอ่ะเรามีวิธีการต่อนะครับอ่ะดับเครื่องก่อน อ่าทีนี้ เราก็จะต่อแบบ ไฟ LED หรือไฟโปรเจคเตอร์ทั่วไปนะครับอ่ะตาล นี่เอาผมจะเอาหลอดผมจะเอาไฟนะครับจาก สวิตช์ stop เบรกหน้าตัวนี้นะครับอ่ะแกะออกมานะครับนี่ อ่ะแกะออกมาดีๆเด้อ อ่ะแกะมาเลยนะครับให้มันง่ายดีต่อการ service stop ไฟเบรกหน้า อ่าแกะมา อืมอ่าอ่าทีนี้ อ่ะตาลดึง อ่ะเอาสายมาสายไฟมา สายไฟนะครับต่อจากสายสีดำแล้วเนาะ ไฟมาสายสีดำเนาะ อ่า อ่ะตัดนิดนิดนึงเอาเสียบมากับสายสีดำนะครับ อ่าสายสีดำเอาเอาอันนี้เสียบไปเลยอ่า อ่า อ่าผมไม่ได้ตัดนะครับผมเสียบเอานะครับเพราะว่าไม่อยากตัด อ่าเสียบเลย ชึบ อืมนี่เสียบกับสายสีดำนะครับ อ่าทางนู้นก็เสียบแล้วนะครับ อ่าทีนี้ เฮตัวนี้นะครับก็จะมาใส่จากสวิตช์ไฟตัวนี้นะครับอ่าปิดเบาะก่อนนะครับอ่าขออนุญาตปิดเบาะ อ่าทีนี้แกะตัวนี้มา ตามแกะตัวนี้มา อ่า อ่าตอนนี้นะครับก็ แกะสวิตช์นี้ออกมาอ่ะตามปลดมา ปึ๊บทีนี้ สายตัวสีเหลืองตัวนี้นะครับ ตัดสายสีเหลืองอ่ะมาตัดโค่นๆหน่อยอ่ะ อ่า อ่า อืม ได้ไหม ไม่ถึงถึงไหมช่างใหญ่ ไม่ถึง ถ้าไม่ถึงถอดหน้ากากไปได้ เออถอดหน้ากากไหม เออ มันรู้สึกว่ามัน อ่ะถอดหน้ากากมาให้มันง่ายอ่ะไม่ต้องถอดหน้ากากก็ได้นะครับพอได้อยู่ อ่าอ่าตัดเลย อ่าทีนี้เราตัดสายไฟเข้าสีเหลืองตรงนี้ อ่ะลดมา พลิก นี่อ่ะ ทีนี้นะครับสายตัวนี้ เป็นสายไฟเข้าผมดึงไฟนะครับมาจากสต็อปเบรกหน้าโดยการร้อยสายนะครับนี่น้องๆดูตามเลยนะครับร้อยสายมาจากนี้อ่ะตามเสียบให้ใหม่แล้ว อ่ะสายสีดำนะครับอย่าลืมสายสีดำอ่ะ อ่ะดึงมา คึบเออม้วนนี้หน่อยก็ได้ อ่า อ่าเย่เข้าไปผมไม่อยากตัดนะครับผมเป็นรถใหม่ๆอยู่ อืม อ่าไปร้อยไป อ่าร้อยสายมา นี่เอามาต่อตรงนี้ก่อนเออ เอออ่ะทีนี้ อ่ะม้วนเลย เออเอา อืม อืมเอาให้แน่นเลยเอาให้แน่นเออ เอาอีกเอาอีก อ่าอ้าวพันพะเต็บเลย นี่นะครับผมอย่าลืมนะครับ น้องๆนะครับร้อยสายมาจากฝั่งนู้นแล้วก็มาเข้ากับสายสีเหลืองนะครับสายสีขาวกับสายสีน้ำเงินจะเป็นไฟสูงไฟต่ำ อืม อ่าดึงให้มันแน่นเลยสายไฟอันตรายมากดึงหน่อยดึงดึงหน่อยช่างใหญ่เออ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นไฟมาตรงเลยนะ เออ เออ อ่ะตัดเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะไปอีกไปอีกเดี๋ยวดึงไป ดึงไปอีกอ่ะ ตัดเลยตัดตรงนี้ อ่ะม้วนดีๆแล้ว ม้วนในตรงที่เป็นแผลนี่แหละ ช่างบ้านผมนะครับแม้กระทั่งพันพระเต็บนะครับต้องสอนนะครับ <laughs> โอเคอ่าทีนี้ เราเอาสวิตช์ไฟมา นี่ เสียบดูเลย ใช่ไหม อ่า อ่ะก็ ทำตามแบบนี้เลยนะครับผมต่อจากสต็อปไฟเบรกหน้าสายสีดำนะครับอ่ะ ตานใส่เลยตัวนี้ แล้วก็ร้อยสายมานะครับ แล้วก็มาต่อกับ นี่สายสีเหลืองที่ผมตัดนะครับตัวนี้นะครับผม นี่ร้อยเข้าตัวนี้นะครับตรงกลาง และตัวนี้ก็จะเป็นไฟ สูงไฟต่ำนะครับอ่ะทีนี้ผมจะเลือกใช้ หลอดตัวนี้ดีกว่านะครับเพราะมันเป็นสามชิปมันจะสว่างกว่านะครับอย่างที่ผมเคยรีวิวนะฮะ อ่ะ เปิดกุญแจเลยอ่าอันนี้เป็น ไฟต่ำเนาะอ่ะไฟสูง
นี่ไฟนี่ไฟต่ำ
อันนี้ อันไหนไหนต่ำ
ไฟต่ำ
เออสูง อ่าอันนี้ต่ำจะติดสองชิปเอาลงมา อ่าติดเฉพาะชิปด้านบนสองชิป ด้านล่างไม่ติดอ่ะ อ่า อ่ะ อันนี้อ่ะตาม สูงต่ำสูงต่ำ สูงอ่าสองชิปกับสามชิปนะครับอ่ะครบเลย นี่นะครับผมต้องต่อตามนี้เลยนะครับ เพราะว่าหลอดไฟพวกนี้นะครับต้องใช้แบตเลี้ยงนะครับจะต่อแบบ จะใส่แบบเดิมๆเลยไม่ได้นะครับ ไฟไม่สว่างถึงร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ จะสว่างแบบอ่อนๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็จะ ขาดง่ายนะครับ อ่ะอ่ะตันเก็บนี่ดีๆ อ่ะใส่เลย อ่าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับน้องๆนะครับที่ดูนะครับที่ ให้พี่รีวิวให้นะครับก็ต่อตามนี้เลยนะครับ อ่าสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็สวัสดีครับ